แต่วันที่สิบสี่นี้ที่อ้อทราบมาเนี่ยนะคะ เขาต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่เขาใส่ร้ายว่าอ้อทารุณกรรมลูกเขานะ สิบสี่นี้คุณต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะเชื่อมจิตอ้อถึงบอกแล้วว่าเรื่องอ้อคุณไม่ต้อง นะไม่ต้องเสือก เดี๋ยวกูจัดการชีวิตกูเอง เอาเรื่องตัวเองก่อนนะคะเอออ้อยังไม่ไปวอนให้ขอใครแบบ มาสารแหน่เรื่องอ้อเลยฉะนั้นเองเรื่องคุณคุณไปจัดการ อืม สิบสี่นี้เห็นว่า หมายเรียกให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือสิบสี่ ไปล่ะ อย่าแอบไปล่ะ ยักคิ้วยักคิ้วไม่ใช่อะค่ะทุกอย่างอยู่ที่การกระทำเขาเองไม่ได้อยู่ที่ยักคิ้วอะไรหรอก เออ มึงอย่าสะเลอ อย่าสะเลอ เนาะคือเขานัดสิบสี่ไงแต่ว่าไม่รู้ว่าพวกนั้นจะมาสิบสี่ไหมหรือจะแอบไปก่อนหรือจะเลื่อนหรือจะอะไร เข้าใจป่ะ เอออ้อถึงบอกว่า มึงไม่ต้องห่วงกู
มีคนคิดถึงโอ้ยาก
ไปสอนอทองหล่อไง <laughs> จบปุงโอ้ยโอ้ยเสียงคึกคึกทำไมอะลูก
เมียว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 
เมียวเมียว เอ ไอ บารมีน้องไม่ใช่ค่ะ มึงอย่าเยอะไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลย นกแสกไม่ต้องเคลมค่ะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวเลยไม่ได้เกี่ยวกับพวกมึงเลย เออ เดี๋ยวอ้อไปเคลียร์เองค่ะนะคะเรื่องอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวอ้อไปจัดการเองนะคะขอบคุณทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้นะคะเรื่องชงเรื่องแชร์เดี๋ยวอ้อไปเคลียร์เองค่ะ นะ เออตามนั้น นะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ มาแล้ว เราเป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ บุตรปลอมไม่มีนะคะก็พูดไปแล้วนี่ บุตรปลอมที่ไหนอะ คอมเมนต์ไม่ดีอ้อบล็อกนะเพราะอ้อรู้สึกว่าอ้อรังเกียจคนประเภทนี้ปกติอ้อจะไม่บล็อกใครนะคะ เนาะแต่รู้สึกว่าปล่อยมาเยอะแล้ว นะ มึงมาดีกูก็คุยดีนะ เออแต่ถ้ามึงมาไม่ดีกูก็บล็อกมึงนะ บางทีการบล็อกไม่ได้กลัวนะคะ รำคาญแล้วก็รังเกียจ จบไหม ปักห้านี่ สอหล่อแสแหละชีวิตมึงดีสกุขนาดไหนคะปักปอบ <laughs> โอ้มาแล้วกูว่าแล้วเชียวแสงแห่งธรรม มึงนี่เนาะมึงไม่ต้องห่วงกูเลยมึงไปดูแลพวกมึงอะนะ เออมึงไปดูแลพวกมึงมึงไปดูแลคดีพวกมึงก่อนมึงไม่ต้องมายุ่งกับคดีกูหรอกใจเย็นๆ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ มันก็มีแหละค่ะคนที่แบบอืม อ้อบอกแล้วว่าเดี๋ยวอ้อไปจัดการเองนะคะเออ ไม่ต้องมา ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาแสดงความเหมือนจะหวังดีแล้วมึงก็แซะกูเดี๋ยวกูไปเคลียร์เองจบ อืม เดี๋ยวไปเคลียร์เองเอาก็เสพข่าวกันมาเยอะแล้วก็ตามข่าวไปดิไม่ต้องมาฟังดิฉันหรอก เนาะ เออถ้าคุณเชื่อข่าวไปทั้งหมดแล้วก็ไม่ต้องมาฟังอ้อละค่ะอ้อก็ไม่พูดอะไร ไม่ตอบโต้ใช่ว่ายอมรับทุกอย่างในส่วนที่อ้อผิดอ้อก็ยอมรับไปแล้วในส่วนไหนที่ไม่ใช่ก็ค่อยว่ากันก็แค่นั้น เออกูอายุสี่สิบกว่าแล้วกูไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นนางฟ้านะคะ ควายคนที่ด่ากูเนี่ยมึงดีแค่ไหนเชียว โอ้ยลืมตัวอีกแล้ว ขอโทษ ขอโทษ โอ้ยไปเตอร์มาค่ะนี่ มึงตดอีกแล้ว เนี่ยมันมาแล้ว ไม่ตดก็ไอก็เครื่องซักผ้าโอ้ มันเข้าไหลบอกอันนี้
แย่แล้ว
โอ้ย
นั่งไปติดประตูอ่ะ
ติดคุกพ่อมึงเหรอเรื่องแค่นี้มึงก็เวอร์เนาะ กูไม่ได้ไปฆ่าให้ตาย คอมเมนต์ไม่ดีกูบล็อกนะ ขอโทษด้วยนะคะวันนี้ก็แบบสนุกสนานไม่ได้มีอะไร อ่านไม่ทันเลยคอมเมนต์รัวมากขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกคนให้กำลังใจอ้อเยอะจนโดนด่า พี่นิกรขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆ อ่า ไหวค่ะไหวไหว มันคงไม่มีเรื่องอะไรเลวร้ายไปกว่านี้แล้ว คุณจะไม่เข้าใจงานที่เราทำเลย คุณจะคิดเล็กคิดน้อย ทำไมต้องเสียค่านั้นทำไมต้องเสียค่าน้ำมันทำไมต้องนี่ต้องนี่เพื่อคนอื่นซึ่งอ้อไม่ได้มาคิดตรงนี้เลยค่ะ อ้อก็ต้องกินต้องใช้ อ้อไม่ใช่ว่าเป็นประธานมูลนิธิแล้วจะรอเงินเสกลงมาจากฟ้า หรือไปเอาเงินของใครเข้ามาโอนเข้า wallet ตัวเองไม่ใช่ เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อ้อต้องเลี้ยงลูก ทีมงานอ้อต้องกินต้องใช้ อ้อไม่เคยอายทำกินค่ะ แม่อ้อไม่ได้ให้ทรัพย์สมบัติมาตั้งแต่อ้อเกิดแต่แม่อ้อให้ความขยันในการทำงานแม่อ้อให้ความหน้าด้านหน้าทนในการทำมาค้าขายทำไมต้องอาย เออ ไม่เคยอายทำกินค่ะไม่เคยหมิ่นเงินน้อยเลยกำไรไม่กี่บาทก็เอาค่ะ เออ สนใจที่ไหนล่ะ ด่ามาด่ากลับค่ะ ดิฉันเป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่ลูกคุณหญิงคุณนายเป็นลูกแม่ค้าส้มตำเกิดมาบ้านยากจน ดิ้นรนสู้กันถึงทุกวันนี้แหละค่ะ อือ มันก็มีคนหลากหลายประเภทไง คนเรานะคะระฆังจะดัง ต้องให้คนตีค่ะ ไม่ใช่ตีตัวเอง ชมตัวเองยกยอตัวเองไม่ได้ประโยชน์ค่ะเราทำให้เขาเห็นดีกว่าและให้คนชื่นชมในผลงานเราดีกว่า อ้อเคยอวดตัวเองเหรอคะอ้อไม่เคยพูดเลยว่าอ้อเป็นคนดี คุณดอนคะอ้อเห็นแล้วค่ะ เอออ้อคุยกับจอนนี่แล้วค่ะคุณไม่ต้องฝากจอนนี่ด้วยค่ะอ้อคุยกันแล้วค่ะ บางทีอ่ะคุณเชื่อไหม มันก็มีบางมุมในการทำงานที่อ้อต้องดุ ดุใส่คนที่ทำร้ายเด็ก แต่บางคนนี่คือแบบทำไมปากจัดจังทำไมว่าแรงจังเอ้า คือนั่นคือเขาตั้งธงที่ไม่ชอบเราเขาไม่ดูผลลัพธ์ที่เราช่วยเด็ก เออ ไม่เมาส์ค่ะเรื่องอบทองพอแล้วเรื่องอบทองอ้อพูดไปแล้วนะคะทำไมคุณต้องไป ตามอะไรอบทอง มากมายจังเลยเมื่อวานนี้อ้อก็ว่าไปแล้วคนหนึ่งแล้วว่า คุณจะให้อ้อไปเอาอบทองออกมาเอาเด็กๆออกมาคุณไปดูด้วยว่าอบทองเขาเป็นคนพิการซึ่งเขาก็ทำมาหากินได้ในแบบฉบับของเขาเขาเลี้ยงลูกได้ในต้นทุนชีวิตของเขาที่ทำได้ ถ้าเขาทำร้ายลูกคุณค่อยมาแจ้งอ้อให้เข้าไปช่วยแต่เนี่ยเขาแค่ปากดีไงเพราะคุณเข้าไปด่าเขา เออ เขาก็ทำมาหากินในแบบของเขาคุณเลิกไปดูเขาสิ เขาจะได้ไม่ต้องด่าคุณคุณเลิกไปสอนเขาสิ การที่เขาออกมาไลฟ์สดขอของขวัญไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะเขาก็เอาร่างกายเขามาแต่งตัวให้ตลกยอมอายเพื่อให้ได้ของขวัญและเอาเงินมาแลกเพื่อมาใช้จ่ายชีวิตเขาเพื่อมาเลี้ยงลูกเขาเขาจะเลี้ยงผัวเขาก็เรื่องของเขาผู้หญิงบางคนนะก็สมประกอบดีนี่แหละเออบางคนอยากจะเปย์ผัวก็เรื่องของเขาไงก็ผัวเขาไงเราจะไปสนใจอะไรล่ะ คือเรื่องอบทองเนี่ยอ้อพูดบ่อยมาก ก็มันสิเอาเงินไปเลี้ยงผัวมันก็อยากหัวผัวมันตัวอยากหัวมันตัวถูกสิไป วุ่นวายไปสั่งน้ำมันแค่บอกเข้าใจ เงินกับเงินเขา อกมันจะเต้นทั้งวันทั้งคืนก็ร่างกายมันไหม เธอจะไปเดือดร้อนอะไร คุณจะไปสอนเขาทำไมเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยไปสอนเขา เออ คือจะให้อ้อตามลาวีอบทองเพื่อ ปล่อยเขาไปค่ะถ้าวันไหนเขาทำร้ายลูกแล้วคุณค่อยมาแจ้งอ้ออีกทีหนึ่ง เขามีสิทธิ์ที่จะทำมาหากินของเขาเขาไม่ได้ไปหลอกลวงเงินตอนนี้เขาไม่ได้หลอกใครแล้วเขามาเต้นเขาจะเต้นเขาจะแต่งตัวเป็นตุ๊กตาแล้วเขามีคนให้ของขวัญเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาคุณจะไปตามด่าเขาทำไมคุณจะไปสอนเขาทำไมคุณเป็นใครคุณถึงไปสอนเขาก่อน อ้อถามก่อน พวกคุณเป็นใครคุณจะไปสอนเขาอ่ะ คุณเลี้ยงเขามาเหรอ เออแม่มันสอนมันยังไม่ได้แล้วคุณเป็นใครคุณจะไปสอนมัน ถามหน่อยแล้วคุณจะให้อ้อไปเอาเขาออกมา ให้อ้อไปเอาพมเข้าไปเพื่อ คุณคิดว่าจะเอาชีวิตคนหนึ่งมาเป็นภาระของของรัฐเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ ไม่อ้อเห็นทุกวันเลยพี่อ้อไปจัดการอบทองหน่อยค่ะอะไรจัดการอะไร จัดการอะไร พอเถอะ ปล่อยเขาไปเถอะอิงปิดประตูให้แม่หน่อยค่ะ เลิกวุ่นวายกับเขาค่ะถ้าวันไหนเขาตีลูกคุณค่อยมาแจ้งอ้อเนาะ เลิกให้อ้อไปตามดูชีวิตเขา เออ อะไรคุณโซดามีอะไรคะ เป็นอะไร มีอะไรคะ ไม่ใช่คืออ้อรำคาญมากเลยกับเรื่องอบทองเนี่ย โหเขาเอาข้าวให้เยอะเลยเตอร์ไปเอาข้าวยัง คืออ้อเห็นมาทุกวันเลย พี่จัดการอบทองหน่อยค่ะจัดการอบทองหน่อยค่ะ เฮ้ยอ้อมีเรื่องที่ต้องทำเยอะแยะมากมายเลยนะคนที่ต้องการความช่วยเหลือที่สาหัสกว่านี้เด็กถูกล่วงละเมิดถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายถูกโอ้โหตาบอดหูหนวกคือทำไมไม่บอกอ้อเรื่องนี้วะ ทำไมต้องมาอบทองอบทองอบทองพี่อ้อคะจัดการอบทอง ปล่อยเขาเถอะค่ะ เขาจะเอาเงินไปเลี้ยงผัวเขาก็เรื่องของเขาเพราะนั่นผัวเขาน่ะเธอจะไปเดือดร้อนทำไมเขาไม่ได้เอาเงินเธอมา